เพจดังเผย ณิชา hurt หนัก แต่หิวใจแล้ว คาดให้อภัยแต่ไม่เหมือนเดิม ไม่ให้โอกาส หลังจากที่นางเอกสาวหน้าใสณิชา ต้องเจอเรื่องสุดช็อกใจ เมื่อทราบข่าวว่า หวานใจอย่างพระเอกนักร้องหนุ่ม โตโน่ภาคิน มีความสัมพันธ์กับอดีตผู้ช่วยผู้จัดการสาว และหลายคนก็รอลุ้นว่า สรุปแล้วความสัมพันธ์ของโตโน่และณิชา จะเป็นยังไงต่อไป หลังจากที่โตโน่บอกระหว่างไปเล่นคอนเสิร์ต ว่าจะไปง้อนางเอกสาว ล่าสุดเพจอีป้าข้างบ้าน ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ไม่กินอาหารหมาแน่ๆ ให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาสนะแก แฮชแท็กอีป้าข้างบ้าน ก่อนที่จะไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางเพจ Get Fin ไว้ว่า หลังจากแรกๆได้ข่าวมา เอาสัมภเวสีไปสิงแถวบ้านของณิชาเลย รู้สึกว่าน้องก็เสียใจหนักมาก ยิ่งพอมันมีข่าวโตโน่ไปทำมาอย่างนี้ก็ hurt หนักมาก แต่ตอนนี้น้องหิวใจตัวเองเรียบร้อยแล้ว อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำ แต่พูดได้ 70-30 แล้วกันว่า ไม่น่าจะได้กินอาหารหมา คืออาจจะให้อภัย แต่ไม่เหมือนเดิม และไม่ให้โอกาส และไม่มีทางเหมือนเดิม ส่วนหนึ่งเรื่องของณิชาเป็นข่าวใหญ่ด้วย คือโตโน่ภาพลักษณ์ดีมาตลอด เรื่องผู้หญิงไม่มี เงียบกริบทำให้ผู้หญิงเชื่อใจ และเวลาเขาคบกัน เขาเทิดทูนแบบเจ้าหญิง ดูแลประชิด นิสัยโตโน่ที่สาวๆ หรือไม่ใช่แฟนเขาก็ทำแบบนั้น ณิชาก็คือแบบว่าสิ่งที่วาดฝันเต็มร้อยเลยโคม คนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นแม่หรือครอบครัว ตอนแรกแม่ไม่ค่อยชอบ แต่ไปไปมามาลูกชอบ ลูกรัก ก็ปล่อย พอปล่อยแล้วมาทำแบบนี้ แม่กับพี่ชายก็จัดหนัก โดยเฉพาะพี่ชายออกตัวเลยว่า ถ้าโตโน่มาง้อ ก็จะเอาตัวขวางไว้ ตอนนี้ทั้งครอบครัว ทั้งเพื่อน ไม่มีใครเอาเลย คนระดับณิชา ณิชาเป็นคนที่ไม่กลับไปหาอะไรที่มันเป็นขี้ และก็เดิมๆ ณิชาเป็นคนรักษาภาพ ไม่ค่อยให้อะไรเสื่อมเสียเข้ามาอยู่ในชีวิต อันนี้เป็นแบ็คของณิชาที่รู้มา แต่ก็ฟันธงว่าไม่น่าจะ อันนี้ไม่รู้นะ คือกับคนรอบตัวส่วนใหญ่ น้องไม่พูดความรู้สึกกับทั้งแม่ทั้งเพื่อน ทุกคนจะไม่ค่อยถามว่าเป็นยังไง แต่จะชวนมา enjoy สนุก ไม่ได้อัปเดต เพราะณิชาจะเป็นคนไม่พูดให้ร้ายใคร แต่เพื่อนก็จะ support ณิชาอยากไปเที่ยว ไปทำอะไร แต่เขาจะไม่มาพูดว่าพี่โตโน่แบบนั้นแบบนี้ มันไม่ใช่ธรรมชาติของณิชา คนรอบข้างก็ยังไม่รู้ ณิชาจะยังไงต่อ แต่สำหรับคนรอบข้าง ไม่เอาโตโน่แล้ว ตอนแรกที่น้องรู้เรื่อง รู้ข่าวก็เสียใจ มีร้องไห้เป็นเรื่องปกติ แต่ทางฝั่งคนใกล้ตัวก็บอกว่าไม่เป็นไร ตอนนี้น้องสบายมาก น้องไม่ทำตัวเองให้จมดิ่ง เขาเจ็บแต่ก็หิ้วตัวเองออกไปใช้ชีวิต น้องยังไม่อยากออกมาพูดตอนนี้ เพราะถ้าพูดคือพัง แต่ถ้าน้องจะพูดจริงๆ น้องก็ไม่ได้ออกมาพูดให้ร้ายหรอก คนรอบข้างดูจากธรรมชาติของณิชาจะเป็นเวนี้ โตโน่ภาคินเจอศึกรอบด้าน น้ำลดตอผุดถูกแฉเดือด จากประเด็นที่โตโน่ถูกแฉว่าแอบไปสานสัมพันธ์กับมายพริตตี้สาวที่มาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการชั่วคราว ทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่ได้เลิกรากับนางเอกสาวณิชา ที่คบหากันมานานถึง 7 ปี และฝ่ายสาวพริตตี้ก็มีแฟนอยู่แล้วเช่นกัน ซึ่งในตอนแรกดูเหมือนว่าเรื่องนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือ เพราะทั้งโตโน่หรือณิชายังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆ จนกระทั่งเพชรแฟนของฝ่ายหญิงได้ออกมาแฉ อีกทั้งมีผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ก็ออกมายอมรับว่าโตโน่กับผู้หญิงคนดังกล่าวมีการคุยกันจริงในช่วงที่ห่างกับณิชา แต่พอรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้ว ก็ยุติความสัมพันธ์ทันที หลังจากนั้นก็มีเพจดังนำคลิปเสียงและข้อความแชทของฝั่งโตโน่และพริตตี้สาวออกมาแฉอีกมากมาย โดยจุดหนึ่งที่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเดือด เมื่อหนึ่งในข้อความแชทหนุ่มโตโน่ได้ใช้คำเรียกณิชาแฟนสาวว่าพยาธิน้อย ส่วนทางพริตตี้สาวเรียกว่าเจ้าอุ๋ง และในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ในขณะที่โตโน่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตได้กล่าวขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง นอกจากนี้ยังมีคำพูดว่ารักนะครับ ขอโทษนะครับ ที่มีแต่ข่าวที่ไม่ดีเลย จะรีบกลับไปง้อนะ ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่า สารดังกล่าวจะส่งถึงหูณิชาหรือไม่ แต่ในส่วนของเพื่อนสนิทของสาวณิชาได้เคลื่อนไหวทันที โดยนักแสดงสาวมุกวรนิช ถาวรวงศ์มีการโพสต์คลิปของโตโน่พูดถึงณิชาบนเวทีว่า ส่งเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจ็บอยู่ อย่างณิชาหน่อยได้ไหม พร้อมแคปชั่นว่า ไม่ต้องพูดถึงกันเลยจะดีกว่าไหมคะ เช่นเดียวกับอีกหนึ่งเพื่อนสนิทของณิชา นักร้องสาวจากเวทีเดียวกับหนุ่มโตโน่ อย่างแอปเปิล ลาพิสรา อินทรสูตร ก็มีการโพสต์ลอยๆเช่นกันว่า อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ ส่วนทางด้านของคุณแม่ของสาวณิชา ก็ได้ลบรูปที่มีโตโน่ในอินสตาแกรมจนหมด รวมไปถึง unfollow อินสตาแกรมของนักร้องหนุ่มไปแล้วด้วย และเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆ เพราะจากประเด็นรักสี่เศร้า เริ่มลุกลามกันไปใหญ่โต มีการขุดคุ้ยถึงวีรกรรมของหนุ่มโตโน่ในอดีตที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรับรู้ อย่างเช่น แป๊ะซะ เพื่อนสนิทของแตงโมนิดา ที่ออกตัวว่าตนเองนั้นเคยอยู่บ้านเดียวกันกับโตโน่และแตงโม ในช่วงที่ทั้งคู่คบหากัน เผยว่าแตงโมนั้นมีนิสัยชอบเปย์ผู้ชาย ชอบดูแลผู้ชาย แล้วก็ให้อภัยในสิ่งที่ผู้ชายทำผิดได้ตลอด และในตอนนั้นมีผู้ชาย ที่ตอนนั้นที่ผู้ชายย้ายมาอยู่กับแตงโม ก็มาตัวเปล่า มีแค่มอเตอร์ไซค์วินเทจ1คันเท่านั้น แตงโมซื้อ BM ให้1คัน เพื่อเอาไว้ใช้ แต่ตอนเลิกกัน เขาก็เอามาคืน และโมเอามาใช้ ปรากฏว่าแฟนคลับของผู้ชายมาเห็น ก็มาด่าโมใหญ่เลย ว่าโมหน้าด้าน ทำไมเอารถไปใช้ และโมก็ไม่ยอมออกมาพูด ยอมโดนด่า นอกจากนี้แตงโมยังซื้อให้แม้กระทั่งเสื้อ ของโคมเฮิร์ต แหวนแต่งงาน แหวนมั่นฝังเพชร จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ในบ้านที่เขาอยู่ด้วยกัน และมีบางช่วงที่แตงโมไม่มีงาน และขอยืมเงินจากผู้ชาย อีกฝ่ายก็จะทวงเงินคืน ส่วนประเด็นที่ต้องเลิกราแป๊ะซาบอกว่า เหตุผลที่แยกตัวออกมาแล้วเลิกกัน คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไรที่โมรับไม่ได้ ก็เพราะว่าเมื่อกี้แหละ ที่บางแจ๊กพูดเมื่อกี้แหละ คือแอบนอกใจ เขาทำผิดซ้ำจนโมรู้สึกว่ามันไม่ไหว โมก็ให้อภัย แต่เขาบอกว่าเขาคนนั้นทำตัวเหมือนเป็นพระเอกนะครับ เหมือนเขาทำผิดซ้ำๆอย่าให้อภัยเขาอีกเลย เขาไม่ดีพอ เหมือนพระเอกใน MV เลย ผมมันไม่ดี เรามันไม่คู่ควรกับเธอ แล้วก็คือห่าง ยังไงก็จะเลิก แล้วก็ไปประกาศบนเวทีประมาณนั้น โมได้ยินคำพูดอะไรแบบนี้ มันแทงหัวใจ แล้วเหมือนกับว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว โมก็เลยตรอมใจครับ และก็กินยาตามที่มีการนำเสนอข่าวไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว กลับกลายเป็นว่าคนยังด่าและยังสาปเพื่อนผมคนนี้อยู่ตลอดเวลา คนมาด่าเยอะมาก คนมาว่าโมเยอะมาก ไม่มีใครเข้าใจโมเลย นอกจากนี้ทางด้านหมอของขวัญ ได้เล่าเรื่องและมีการโพสต์ข้อความเรื่องราวเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว สมัยที่เคยจ้างแพทณปภาและโตโน่มาออกงานคู่กันในฐานะคู่จิ้น เล่าให้ฟังทีเดียว ที่เดียวละกัน งานนั้นปี 2559 9 ปีที่แล้ว เป็นงานครบรอบ 10 ปี KKC ซึ่งแพทเป็นแขกรับเชิญฟิกอยู่แล้ว ช่วงนั้นมีกระแสจิ้นก็คือจิ้นแพทณปภากับโตโน่ภาคิน ฉันไม่ใช่ FC ของผู้ชาย ฉันเป็น FC ของแพทเลยอยากจัดให้จิ้นกันหน่อย ก็ต้องยอมรับว่าการเอาคู่จิ้นมางานอีเวนต์ก็จะได้หน้าสื่อมากกว่าปกติ แต่ก็แลกมาด้วยค่าตัวที่สูงผิดปกติในช่วงนั้น ค่าตัวสูงไม่ใช่ประเด็น ถ้าเราตกลงก็คิดมาแล้วว่ามาคุ้ม แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าโตโน่มานั้นมันคุ้มมาก มันไม่เป็นไปตามข้อที่ตกลง เราตกลงจ้างนักร้องมาร้องเพลงนิดหน่อย กิจกรรมบนเวที และก็สัมภาษณ์สื่อ สัมภาษณ์ใหม่ รวมหน้า backdrop ในราคา 250,000 บาท ซึ่งราคาสูงจริง สูงกว่าแพทเกือบ 4 เท่า เนื่องจากแม้จะมีข่าวจิ้น แพทก็ไม่เคยฉวยโอกาสนี้ขึ้นค่าตัว อันนี้เรายืนยัน ถึงหน้างานจริง ทีมงานนักร้องได้แจ้งว่าตนไม่ถ่ายรูปคู่กับแพท หากจะมีซีนบนเวที ดิฉันเองค่ะต้องแทงกั๊กอยู่ตรงกลาง เพราะโตโน่ไม่ยอมยืนติดแพท บอกว่าไม่ได้รับงานเรทค่าตัว What อะไร แล้วโตโน่รับงานคู่ดีเจนุ้ยหรือ ทำไมอยู่บนเวทีเดียวกับศิลปินร่วมอีเวนต์ไม่ได้ และทีมงานแจ้งธีมไปแล้วนะคะ ว่าดำทอง สก๊อตแดงมาแต่ใด พอถึงคิวสัมแพทก็รอรอรอ มารู้อีกทีพ่อคุณกลับไปแล้วค่ะหนีนักข่าว ไม่บอกกล่าว ไม่สัมภาษณ์ตามตกลง แพทต้องรับหน้าสื่อ ตอบคำถามทำไมเขาไม่สัมนี่นู่นนั่น ฉันนี่ยืนงิด รู้สึกผิดกับแพทมาก แถมหลังฉากให้นิดนึง ก่อนเริ่มงานฉันพูดกับแพท หมอของขวัญพูดว่า แพท พี่ว่าเลิศนะ เคมีเข้ากัน พี่ว่าน้องน่าจะลองเปิดใจ มีความสุข ดูเขาก็อินกับแพทนะ แพทพูดขึ้นว่า พี่หมอคะ หน้ากล้องกับหลังกล้อง แล้วนางก็หยุด พอจบงาน โอเค ถึงบางอ้อเข้าใจละ เอา 250,000 บาทของฉันคืนมา เง และหลังจากมีการปล่อยคลิปเสียงของโตโน่ที่ได้ระบายกับพริตตี้สาว มีบางช่วงที่ได้เอ่ยพาดพิงไปถึงมาดามท่านหนึ่ง บอกว่าจะนำเงินมาช่วยทีมนาคามรกตที่กำลังประสบปัญหาเรื่องการเงิน 10 ล้าน ซึ่งเอาตัวเลขเอามาจากไหนไม่รู้ จับต้องไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องลงมือทำกันเองอยู่ดี ซึ่งมาดามดังกล่าวคาดว่าจะเป็นมาดามออ อดีตรองประธานสโมสรโปลิศเทโร FC ซึ่งเจ้าตัวทราบเรื่องก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า หลังจากที่ได้ยินคลิปที่เป็นข่าวดัง พี่ๆสื่อมวลชนส่งมาให้ฟัง ว่าประธานสโมสรฟุตบอลที2คุยกับผู้ช่วยของเขา ได้พาดพิงมาถึงอ้อ บอกตรงๆว่า จุก ช็อก และเสียใจมาก เข้าใจเลยว่าคนศีลเสมอกันมันเป็นยังไง ไม่ต้องเดา ไม่ต้องดราม่าทัวร์ไม่ต้องลง เวรกรรมมันมีจริง รอชม จากนั้นก็มีโพสต์อีกว่า ลูกผู้ชายเขาจะไม่ว่าผู้หญิงลับหลัง และคนที่แมนจริง เขาจะไม่ทำร้ายคนที่ช่วยตัวเองหรอกนะ นอกจากบาปกรรมแล้ว ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกัน แล้วไอ้พวกที่ชอบเห่าสำทับ ยินดี เจอคุยต่อหน้าได้นะคะ อยากเคลียร์เหมือนกันนะคะ ครั้งนี้พร้อมพูดความจริงทุกอนูเลยค่ะ